เมื่อกี้เหมือนผมบอกว่า วันนี้ผมเตรียมเพลง มา4ภาค4แนว เหลืออะไรนะฮะเหลือภาคไหน ภาคไหนนะ เหนือไหนฮะ ไปไหน ไปเชียงใหม่เหรอ อยากไปเชียงใหม่ใช่ไหมมีเพลงอะไรกับเชียงใหม่บ้าง เพลงเกี่ยวกับเชียงใหม่อ่ะเพลงนี้แล้วกันนะครับเอาใจชาวเหนือกันบ้างนะครับมาฮะ สำเนียงผิดพลาดขออภัยด้วยนะฮะ ลืมมาแล้วกาลืมหนุ่มบ้านนาเมืองสันกำแพงน้องลืมผักลักต้มแกงลืมสันกำแพงดินแดนลานนา เคยว่าจับใจน้องอู้จะได้ก่อนจากบ้านนา น้องลืมแล้วกาสัญญาบ่ส่งข่าวมาเมืองสันสักกำน้องเคยบอกฮักฝากใจ ที่เมืองเชียงใหม่อายยังจดจำอายยังบอกเคยลืมกำอายยังจดจำที่ร้านข้าวแกง ลืมมาแล้วกาโปรดจงปิดมาเมืองสันกำแพงน้องอย่าได้คิดระแวงหนุ่มสันกำแพงนั้นยังเฝ้า รอ ขอเสียงคนหน้าตาดีดังๆหน่อยได้ไหมครับ ลืมมาแล้วกาลืมหนุ่มบ้านนาเมืองสันกำแพงน้องลืมผักละต้มแกงหนุ่มสันกำแพงดินแดนลานนา เคยว่าจับใจน้อง จะได้ก่อนจากบ้านนา น้องลืมแล้วกาสัญญาบ่ส่งข่าวมาเมืองสันสักกำน้องเคยบอกฮักฝากใจ ที่เมืองเชียงใหม่อายยังจดจำอายยังบอกเคยลืมกำอายยังจดจำที่ร้านข้าวแกงลืมมาแล้วกาโปรดจงปิดมาเมืองสันกำแพงน้องอย่าได้คิดระแวงหนุ่มสันกำแพงนั้นยังเฝ้า รอ ขอบคุณครับผม ขอบคุณกำลังใจทุกท่านด้วยนะครับ พร้อมที่จะสนุกกันหรือยัง